วัดร้างกลางป่าใหญ่ ทอง สุนัขไทยหลังอานขนสีดำสนิท เฝ้ามองด้วยดวงตาเรืองรองผิดปกติ คืนนี้เองที่พลังงานมืดคืบคลานเข้าใกล้เจดีย์โบราณที่เก็บพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ประตูมิติแห่งวิญญาณร้ายกำลังจะเปิดออก ทอง เห่าเสียงก้องกังวาน ไม่ใช่เสียงหมาวัดทั่วไป แต่เป็นเสียงเรียกที่สั่นสะท้านผืนป่า ทันใดนั้นเอง ร่างเล็กๆของมันก็เปล่งประกายออร่าสีทองอาราม สัญลักษณ์โบราณปรากฏขึ้นบนแผ่นหลัง มันกระโจนเข้าใส่กลุ่มเงาดำที่พุ่งมาจากความมืด พลังงานสีทองปะทะกับพลังงานชั่วร้ายอย่างดุเดือด ทองไม่ใช่แค่หมาวัด แต่คือผู้พิทักษ์ที่ถูกเลือก พลังแห่งบรรพกาลไหลเวียนในกาย พร้อมสู้เพื่อปกป้องสิ่งที่มองไม่เห็น เมื่อแสงสีทองเกลือนกินความมืดมิด เงาดำสลายไป พร้อมเสียงคร่ำครวญที่จางหายไปกับสายลม ทองกลับสู่ร่างเดิม ดวงตาที่เคยเรืองรองกลับสู่ความสงบนิ่งอีกครั้ง ปาฏิหาริย์ที่ซ่อนเร้นยังคงเฝ้ามองความสงบสุขแห่งวัดต่อไป